สวัสดีครับ พบกับผมหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Diablo สาม Challenge Rift ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด Pestilence Necromancer นะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างเนอะ มา อย่างแรกที่เราจะพูดถึงเลยก็คือเซต Pestilence นะครับ เซตโบนัสก็คือเมื่อครบ สอง ชิ้น ทุก Corpse ที่เราใช้จะมี Corpse Lance ใส่ศัตรูด้วย เมื่อครบ สี่ ชิ้น ทุกศัตรู ศัตรูทุกตัวที่โดน Bone Spear Corpse Lance และ Corpse Explosion จะถูกลด damage ที่จะโจมตีใส่เรา สองเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วินาทีนะครับ และเมื่อครบ หก ชิ้น ทุก Corpse ที่เราใช้จะเพิ่มพลังของ Bone Spear ขึ้น ซึ่งจะทำให้ Bone Spear ต่อไปที่เราใช้เพิ่ม damage ขึ้น สามพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Corpse Lance Corpse Explosion Damage ก็จะเพิ่มขึ้น สามพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้จะมีอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือดาบ ตัวดาบ Corrupt Ashbringer เนี่ย จะช่วยให้ทุกครั้งที่เราฆ่าศัตรูจะมี Skeleton เพิ่มขึ้นมา ซึ่ง Skeleton สามารถระเบิดเป็น damage หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผม มาดูกันเรื่อง skill skill เราจะใช้ Bone Spike Bone Spear Corpse Explosion Command Skeleton Leech แล้วก็ Simulacrum นะครับ อ่ะ แล้วก็ของใน Kanai Cube อึบอึบ เอ่อ ของใน Kanai Cube นะครับ ก็จะมี Liliana Shadow Hook ที่จะเพิ่ม Essence เมื่อเราใช้ Bone Spike Grasp of Essence นะครับ ที่เมื่อเราระเบิดศพจะเพิ่ม damage เพิ่มขึ้น แล้วก็ Mara Kaleidoscope ซึ่งจะป้องกัน damage พิษนะครับผม ไป เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า
Glory awaits at the end. Dare to claim it.
โอเคครับ เมื่อเราเข้ามาถึงในตัวของ Challenge Rift นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือวิ่งนะฮะ พยายามหาศพแรกให้ได้นะ เนี่ยจะเห็นว่าผมพยายามเคลียร์หาศพแรกให้ได้ก่อน แล้วหลังจากนั้นเราจะค่อยๆเริ่มเคลียร์มอนนะฮะ โอเค ไป เนี่ยครับ ก็พยายามวนอยู่อย่างนี้ โดยเราจะมีท่ารวบก็คือท่าของ Curse Reach นะฮะ เนี่ยครับ เอ่อ ระวังนิดนึงนะ โอเค พอหมดก็วิ่งนะฮะ เนี่ยระเบิดเราก็วนไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้จะเก่งกับศัตรูเป็นหมู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามสร้างศพแรกให้ได้ นี่พอสร้างศพแรกได้ปุ๊บก็จะเริ่มชิลขึ้นนะฮะ
Decay and rot. I can't do that.
ปึ๊บนี่ ก็ระเบิดศพไป ข้อดีคือมันจะมี Corpse Lance ช่วยเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราพยายามใช้ Corpse Lance ให้เป็นประโยชน์นะครับ เดินหามอนกับศพให้ได้
Your death nears.
เนี่ยครับ พอได้ศพชีวิตเราก็จะดีฮะ ขอแค่มีศพเท่านั้น เนี่ยครับ การใช้ Corpse Lance ในการช่วยเคลียร์มอนก็จะช่วยเราเยอะพอสมควรนะฮะ เนี่ยครับ มันจะมีการใช้ Corpse Lance ระเบิดด้วยนะ เพราะฉะนั้นการตีใกล้ศพ
Decay and rot.
ก็จะช่วยเราเยอะนะครับ เนี่ยในการสร้างศพต่อไป เป็นการเล่นศพต่อศพนะฮะ เนี่ยครับ โอเค เพราะฉะนั้น skill หลักเลยเราก็จะใช้ เราก็จะแทบจะใช้ตัวของ Corpse Explosion ตลอดเวลาเลยนะครับ ไป หามอนต่อ ฮึบ สำหรับจุดที่ไม่มีมอน จุดที่ไม่มีศพเลย เรา ก็
All must serve the cycle.
พยายามสร้างศพให้เร็วที่สุดนะฮะ นี่ครับ เหมือนผมจะพยายามสร้างศพอยู่ตลอด ถ้าสังเกต ให้อยู่ทุกที่ที่เราเดิน อย่างน้อยก็มี Corpse Lance ในการช่วยระเบิดศพช่วยนะฮะ เนี่ยครับ โอเค เราก็ค่อยๆเคลียร์ไปเรื่อยๆนะ
The grave beckons.
แล้วก็รวบมอนโดยใช้ Leech ไปเรื่อยๆนะครับ เราจะมีศพละ เราก็เริ่มเคลียร์มอนได้นะฮะ ถ้าเกิดสมมุติว่ามันอยู่ในจุดที่เราหลบไม่ได้อะครับ ก็ให้ใช้ตัวของ Simulacrum มาช่วยนะครับ สร้างศพแรกให้ได้ก่อน
Do not
หลังจากนั้นชีวิตจะดีฮะ
fear the end.
ไป ลงไปแมปต่อไปกัน สร้างศพแรก ระเบิด แล้วก็ลุยกันฮะ อึ๊บ รวบก่อน เออ นี่ระเบิด อึ๊บ นี่นะครับ ก็จะเริ่มมีศพเรื่อยๆ พยายามเคลียร์มอนให้เร็วที่สุดครับ เท่าที่ทำได้ ผมก็จะเอาศพมาจากที่อื่นด้วยนะ
Your death nears.
เนี่ยครับ จะเห็นว่าผมจะเปลี่ยนที่ ศพไปเรื่อยๆนะ
Heal me. I must wait longer. I grow weak.
โอ๊ยเอา ปึ๊บ ได้ศพปุ๊บเราก็ระเบิด เนี่ยครับ มันจะเป็นศพต่อศพแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ซึ่งเราจะมี Attack อยู่ตรงนี้ด้วยนะ ก็ต่อศพไปฮะ ปึ๊บมา มีมอนเราก็ฆ่าไป เพื่อจะต่อศพให้ได้นะครับ อ่า หลักๆสิ่งที่ต้องระวังคืออย่าลืมนะครับว่าเนโคไม่ใช่ตัวถึก เพราะฉะนั้น เข้าไปสู้กับ
The night embraces you.
มอน ตรงหน้าเนี่ย อาจจะนอนกันง่ายๆนะครับ
I need essence.
นี่ครับ เราก็ต่อศพมา ปึ๊บ
I can't do that.
ต่อศพไปเรื่อยๆฮะ
The Rift Guardian approaches.
โอเค มา ทีเนี้ยบอสเนี่ยจะค่อนข้างวุ่นวายนิดนึง เพราะเราจะไม่มีศพให้ต่อ ปึ๊บ ก็พยายามใช้ศพที่มีฮะ มา ค่อยๆเคลียร์ไปนะฮะ จะไม่เหมือนตัวอื่นที่ เราจะเร็วกับการฆ่าบอส อันนี้จะค่อนข้างช้านิดนึงนะฮะ เพราะว่าเราต้องลากมัน ลากมาตรงจุดศพได้นะครับ มันจะเดินมา แล้วเราก็เคลียร์ศพใส่มันไปฮะ ก็ประมาณนี้
I am hungry. Do you have any Laras spray and sweet wine?
อย่างที่บอกนะ ครับพยายามต่อ ศพให้ได้เนอะ
Only conjuring will get you food like that.
มันจะวนไป เรื่อยๆนะครับ ก็หาศพให้เจอสร้างศพแรก
Well,
ให้ได้
it was worth a try.
หลังจากนั้นเราก็จะง่ายขึ้นครับ แล้วก็พยายามอย่าปะทะ มอน ให้มันวิ่งมาหาเราแทนที่เราจะวิ่งไปหามันนะครับ ไม่งั้นเราก็นอนง่ายๆเลยเนอะ สำหรับ Challenge Rift ครั้งนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ หากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook หมีเหงา Channel ด้วยนะ ซึ่งเพจ Facebook ก็จะมีการไลฟ์เกมกันเกือบทุกวันเลย ก็สามารถมารับชมกันได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ